การทดสอบเบื้องต้นในท่าที่2การตรวจสภาพสะบักไหล่ สำหรับการตรวจในท่าที่2ให้นำมือสองมือเกี่ยวกันด้านหลัง หากมือทั้งสองข้างเกี่ยวถึงกันแสดงว่าสะบักไหล่ปกติ แต่ถ้าไม่ถึงแสดงว่าสะบักไหล่จมเสียสมดุล สังเกตอาการว่า ในขณะที่ยกกล้ามเนื้อเอ็นส่วนใดตึงให้เคาะตอกเส้นบริเวณนั้น
คนที่มีปัญหาเรื่องการปวดแขนเนี่ยเราเพียงแค่ยืนชิดกำแพงและยกแขนขึ้นเราก็จะรู้แล้วว่าแขนปกติเราเนี่ยจะติดกำแพงแต่ถ้าไม่ติดกำแพงเนี่ยมันจะห่างไปกี่เซนกี่องศาก็จะรู้ทันทีนะอันนี้คือเราเช็คง่ายๆส่วนที่2เนี่ยไปเช็คดูสะบักไหล่จมนะสะบักไหล่จมเนี่ยคือเราเอาแขนไขว้หลังชักดาบนะฮะคือซ้ายบิดไปข้างหลังฝามาเกี่ยวกันนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวกันไม่ถึงปุ๊บเนี่ยห่างประมาณกี่เซนเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่านั่นแหละคือสะบักไหล่จมแต่ถ้าเกี่ยวกันได้เนี่ยคือสะบักไหล่ปกติแล้วถ้าสองข้างเนี่ยมันเกี่ยวถึงกันแล้วเนี่ยจะทำให้เราสวัสดีข้างหลังได้พอดีเลย อันนี้ถือว่าเป็นสมดุลแต่ถ้าสวัสดีข้างหลังไม่ได้นะท่านรีบมาทำเลยนะจะได้แก้อาการสะบักไหล่จมถ้าสะบักไหล่จมแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่ตึงเป็นไมเกรนแล้วก็ปวดหลังและก็จะลุกลามบานปลายไปที่ปวดข้อศอกปวดข้อมือนะหรือไม่อาจจะลงไปถึงปลายเท้าก็ได้ สาเหตุเกิดจากสะบักไหล่นะ